สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นจั่งใดคะท่านผู้ชม หลังหวยออก หลังจากการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะคะท่านผู้ชม เป็นจั่งใดคะ โชคดีโชคหมานกันบ่คะ ทางเจ๊อ๊อดได้เป่าน้ำนะคะท่านผู้ชม งวดนี้บ่หมานเลย บ่ได้เผื่อเลขล่างค่ะท่านผู้ชม เอา สู้กันต่อค่ะท่านผู้ชม นี่เจ๊อ๊อดมาทำธุระทางอุทัยธานีนะคะ ช่วงนี้ฝนตก สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะท่านผู้ชม ฝนตกกะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายนะคะท่านผู้ชม มาเบิ่งคลิปนี้ค่ะ มาเบิ่งแนวทางว่า แนวทางที่ได้นำเสนอไป มีตัวใดเข้าแน่ น่าติดตามในงวดถัดไป เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เบิ่งตัวเลขสำหรับงวดเก่าที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม ในส่วนของคลิปแรกเป็นในส่วนของเลขไม่น่าลงทุนล่างนะคะ เลขไม่น่าลงทุนล่าง สำหรับงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ผ่านนะคะท่านผู้ชม 24 ชุด ผลคือ 66 ผ่านนะคะ ต่อมาเป็นในส่วนของเลขไม่น่าลงทุนบนนะคะ เลขไม่น่าลงทุนบน 13 ชุด ผ่านคือกันนะคะท่านผู้ชม ผลคือ 202 เลขไม่น่าลงทุนสำหรับงวดนี้ผ่านนะคะ ต่อมาจะเป็นเลขเด่นบนเจ๊อ๊อดนะคะ เลขเด่นบนเจ๊อ๊อดให้ไปที่ 5 6 7 นะคะ จับคู่ 25 35 27 37 เอ้ย ขออภัยค่ะ 27 36 56 57 นะคะ ไปกลับหกชุด ไม่ผ่านนะคะท่านผู้ชม หลุดไปแล้ว เลขเด่นเจ๊อ๊อดหลุดนะคะ งวดนี้ ไม่ผ่าน คลิปต่อมาเป็นในส่วนของป้าจันนะคะ ป้าจันเมืองเลย ให้เด่นบนที่ 6 กับ 7 นะคะ จับสองตัว 46 56 47 57 แล้วก็ 67 นะคะ งวดนี้หลุดไปแล้วค่ะท่านผู้ชม หลุดไปแล้ว ไม่ผ่าน งวดหน้ามาว่ากันใหม่นะคะเนาะ งวดนี้ไม่ผ่าน งวดหน้ามาสู้กันต่อค่ะท่านผู้ชม เลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ นักสู้จะไม่ยอมแพ้ค่ะ สำหรับคลิปต่อมานะคะ จะเป็นคลิปของช่างเอกปทุมนะคะ ช่างเอกปทุมให้เด่นบนที่ 3 ตัวนี้มีสิทธิ์ถูกอยู่ที่ 405 ค่ะท่านผู้ชม ยังมาได้ในส่วนของเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งของช่างเอกจะเป็นงวดที่ งวดที่ 16 นะคะท่านผู้ชม เข้าไปที่เลขวิ่งนะคะ เข้าเลขวิ่งที่ 0 นะคะ ในตารางเพิ่นเข้านะคะท่านผู้ชม ในตารางเพิ่นมาที่ 02 20 ถ้าผู้ใดจับเบิ้ลถืกก็คือ 202 นะคะ ในตารางเพิ่นเข้า แต่ว่าตัวมักตัวชอบเพิ่นยังจับบ่ทันได้นะคะ ยังจับบ่ทันได้ถูก เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในคลิปถัดไปสำหรับตัวเลขแนวทางในสายบนของช่างเอกนะคะ สามตัวนี้มีสิทธิ์ถูก ยังเดินได้อยู่นะคะท่านผู้ชม ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อในคลิปของคุณพ่อทางวาปีปทุมนะคะ คุณพ่อทางวาปีปทุมให้แนวทางวิ่งบน 6 กับ 7 นะคะ 6 กับ 7 นะคะ บ่ผ่านคือกันค่ะ หลุดไปแล้วนะคะ สำหรับแนวทางบน สำหรับแนวทาง แนวทางล่างของคุณพ่อทางวาปีก็ให้อยู่เลขวิ่งอยู่ที่ 8 กับ 9 นะคะท่านผู้ชม ซึ่ง ผลล่างก็คือ 66 นะคะ ก็ยังบ่ผ่านค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นมารอในตัวเลขของคุณพ่อทางวาปีอีกเทื่อหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ยังไม่ผ่านนะคะ ในส่วนของคลิปถัดไปค่ะ คลิปถัดไปจะเป็นในส่วนตัวเลขของน้าใจคนดวงเฮงนะคะ น้าใจคนดวงเฮง ให้ตารางมา 5 6 7 1 2 3 นะคะท่านผู้ชม จับตัวเลขสองตัวงวดนี้ไม่ผ่านนะคะ งวดนี้ไม่ผ่าน มีแค่ตัวเลขวิ่ง 2 นะคะ ซึ่งก็จับยากเพราะว่าค่อนข้างที่จะหลายโตนะคะท่านผู้ชม มาแค่หลักเดียวในตาราง ไม่ผ่านนะคะ มากันต่อในส่วนของคลิป ขอโชคกระดิ่งเงินกระดิ่งทองคืนวันพระนะคะ ขอโชคกระดิ่งเงินกระดิ่งทองคืนวันพระ ให้ตัวเลขแนวทางอยู่ที่ 067 นะคะท่านผู้ชม มาเพียงเลขวิ่ง 6 นะคะ เลขวิ่ง วิ่งล่าง วิ่งบนนะคะ จับตัวเลขไม่ผ่านนะคะท่านผู้ชม ไม่ผ่าน ไปกันต่อในคลิปแนวทางของปฏิทินนำโชคนะคะ ปฏิทินนำโชค งวดวันที่ 1 ตุลาคม สำหรับตัวเลขแนวทางที่ทางเจ๊อ๊อดได้นำเสนอก็จะมี ในส่วนของปฏิทินนำโชคนะคะ มีตัวเลขในส่วนของ 9016 นะคะท่านผู้ชม ตีเป็นตัวเลขออกมาได้ 9016 จับคู่บ่เข้านะคะท่านผู้ชม งวดนี้ไม่มาค่ะ ผลคือ 202 บน ล่าง 66 นะคะ ไม่ผ่าน มาเบิ่งในส่วนของคลิปตัวเลขถัดมานะคะ คลิปสุดท้ายของเจ้อ๊อดนะคะ ก็จะมีตัวประกบตัวเลขในสายบนของช่างเอกกับเจ้อ๊อดนะคะ ซึ่งช่างเอกเพิ่นให้ตัวเลขวิ่งบนอยู่ที่ 405 นะคะ ส่วนของเจ้อ๊อดเป็นเลขวิ่งเด่นบน 5 6 7 นะคะ ของเจ้อ๊อดไม่มานะคะ ของช่างเอกมาที่เลขวิ่ง 0 จับคู่ชนไม่ผ่านนะคะท่านผู้ชม มาได้แค่ 0 จับยังบ่ผ่านนะคะ แต่ว่าเจ้อ๊อดรับประกันตัวเลขเบิ้ลนะคะท่านผู้ชม กันตัวเลขเบิ้ลให้ที่ 66 ลงล่างนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ยังไม่ผ่านนะคะ ไม่ผ่านนะคะ ผ่านเฉพาะแนวทางของช่างเอกในส่วนสายบนนะคะ ยังเดินต่ออยู่ มาลุ้นมารอกันในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ต่อไปค่ะท่านผู้ชม จับพลาดนิดเดียวนะคะท่านผู้ชม เสียดายแฮง เพิ่นหลักร้อยที่เจ้อ๊อดให้มานะคะ เข้าไปที่ 2 หลักร้อยเข้านะคะ 2 หลักร้อย มาพลาดตัว 07 นะคะท่านผู้ชม มันเป็น 202 พลาดแต้ม รอลุ้นรอชมกันในคลิปถัดไปค่ะท่านผู้ชม ค่ะ จะสรุปแนวทางของคลิปที่เจ๊อ๊อดได้นำเสนอมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเป็นแนวทาง ก็จะมีในส่วนของตัวเลขทั้งบนและล่างนะคะท่านผู้ชม ผ่านมาแล้ว กะฝากติดตามกันต่อไปนะคะท่านผู้ชม ในงวดหน้า เดี๋ยวมารอมาชมตัวเลขแนวทางที่ทางเจ๊อ๊อดได้สรรหาตัวเลขมานำเสนอให้ สำหรับคลิปนี้ ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ